สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ หมอชิต วันนี้จะพาไปไหนก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรีบไปซื้อของขึ้นรถก่อน ระหว่างรอขึ้นรถ โอเคนะคะ เดี๋ยวตอนนี้รถมาแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นรถกัน นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปลายทางเนาะโอเคไป โอเค ตอนนี้เรา ลงรถแล้วอยู่ที่ปัว อากาศดีมากเลยครับ เดี๋ยว เข้าปั๊มกันก่อน ลองไปแปรงฟันล้างหน้า เดี๋ยวมาเจอกันบาย ก็มาถึงอำเภอปัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช่ารถกัน ซึ่ง เนี่ยก็เลือกที่จะเช่ารถ ที่ร้านสุวัฒนาเนาะ เป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าแล้วเดี๋ยวไปกันเลยไป ร้านสุวัฒนาไม่ได้ไกลมากนะคะ อยู่ถ้าเราลงที่อำเภอปัวเนี่ย ลงที่ ปั๊มปตท.เราเดินมาอีกสักประมาณ300 เมตรนะคะ เจ้าของร้านเขาบอกว่าพอมาถึงเนี่ย ให้โทรหาเขานะคะ สวัสดีค่ะ เอา2 วันค่ะ โอเค พร้อม ไปกันครับ แล้วก็เดี๋ยวระหว่างทางถ้ามีอะไรที่มันสวยๆเนี่ย เดี๋ยวเฮียจะ พาจอดถ่ายดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันกันก่อนนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะไปบ่อเกลือกันเลยนะคะฝนจะตกด้วย อ่ะ ไปดูก่อน ไม่รู้ว่า ปลายทางจะเจออะไร แต่ไปดูก่อนแล้วกัน ไป
I feel the first drops of rain, of rain.
เย็นมากเลย <laughs> อากาศเย็นสุดๆเลย
Hear they whisper your name, your name, your name, your name. You and I, we are two satellites in the sky.
ก็อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ เดี๋ยว <laughs> พักก่อน
Don't go, baby, baby, don't go, baby, baby, don't go, 'cause my heart's gonna blow. Don't go, baby, baby, don't go, baby, baby, don't go. You're
มันหนาวมาก <laughs> เดี๋ยวใส่เสื้อแขนยาวก่อนเนาะ อากาศเย็นมากเลยนะคะ มันเย็นมาก ต้องใส่เสื้อคลุมก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อ อากาศที่นี่ดีมากเลยนะครับ ดูนะ ระหว่างทางเนี่ยมันมีไปบ้านตาน้อยด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเราจะลองขับรถไปดูกัน เผื่อสวยจะได้เอาวิวมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ไป
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting strong.
เฮียขับรถมาทางบ้านตาน้อยนะคะ ตรงนู้นก็คือหมอกมันกำลังไหล ตอนนี้ประมาณ8โมงแล้ว
Flying from town to town, from London
เดี๋ยวไปต่อกัน
to Taiwan. I've been all around the globe.
หยุดรถอีกแล้ว ไม่รอดครับ อย่างนี้จะบอกว่าทำไมเฮียถึง <laughs> ต้องหยุดรถ ทำไมต้องไม่ได้ไปไหนสักทีหนึ่งไม่รอดเพราะอะไร ขึ้นมานี่ หันเลย
Heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
อ๋อไม่รู้จะไปต่อไงอ่ะ <laughs> มันสวยมากเลย นี่คือระหว่างทางบ้านตาน้อยนะคะ โอ้ยหลงรักเขานะครับ จริงๆมันเป็นแค่ ระหว่างทางอะเนาะ มันก็ยังไปไม่ถึงปลายทางหรอก แต่ว่า แค่ระหว่างทางเนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้ว จริงไหมคะ ไปครับ โอ้ อากาศเย็นมากเลย แล้วก็สวยมากเลยนะคะ ก็ คุ้มมาก จริงๆตามเฮียมานี่ไม่แบบว่าไม่ผิดหวังนะ เพราะว่ามันจะมี อะไรดีๆระหว่างทางรอเราอยู่ ไปไป แอบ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  จอดจอด แล้วก็ตรงที่เฮียยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือแถว เขาเรียกว่าอะไรอบต.ดอยภูคานะคะอบต.ภูคา วิวก็จะประมาณนี้เลย ชัดไหมไม่รู้ ไม่กล้าลงไปลึก เหนียว ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทางไปบ่อเกลือนะคะ ก็ สวยเหมือนกัน
Lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love.
ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงศาลพ่อปู่ภูคานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ท่านก่อนนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปที่บ่อเกลือต่อ หมอกเต็มเลยนะคะ ก็ตอนนี้เฮียอยู่ตรงจุดชมวิว 1715 นะคะ จุดที่หลายๆคนเวลามาบ่อเกลือเนี่ย หรือว่าวิ่งถนนเส้น 1256 จากปัวมาที่บ่อเกลือนะคะ ต้องผ่านจุดนี้เนาะ ตอนนี้หมอกกำลังลงเลย เดี๋ยวเราไปต่อกันเนาะตอนนี้ประมาณ9 โมงละ เดี๋ยวต้อง ไปหา อะไรทานก่อน นี่เฮียอยู่ตรง เขาเรียกตรงไหนไม่แน่ใจอะนะ เป็นถนนสายเก่าของอำเภอบ่อเกลือที่ชาวบ้านบ่อเกลือเขาไว้สัญจรกันไปมานะคะ เส้นใหม่คือเส้นที่เรา วิ่งกันก็คือ 1081 แต่ตรงนี้จะเป็นลำน้ำมางนะคะ เนี่ยสมบูรณ์มากเลย มาบ่อเกลือเราแนะนำให้มาที่นี่นะคะ ถนน สายเก่ารับรอง เยี่ยมเลย ไปกันต่อ ถึงบ่อเกลือแล้ว <laughs> ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากแล้วก็สวยมากเลยนะคะสำหรับตอนนี้เดี๋ยวขอเฮียไป อาบน้ำแล้วก็ทานข้าวก่อน ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้มาร้านกาแฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นริมนาคาเฟ่ สวัสดีค่ะ นี่ มีมะแขวน ว้าว อันนี้ แจ่มมากฮะ ของเฮียกรต้นตำรับ ตอนนี้เฮียอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอปัวนะคะ ตอนนี้ก็ อีก10นาทีนะคะ ก็จะ 5:30 กำลังนั่งรอรถ จริงๆใครที่ต้องการเที่ยว แนวธรรมชาตินะคะ ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ตาม แนะนำเลยว่าช่วงเดือนกันยายนตุลาคมช่วงนี้กำลังสวย แต่อาจจะต้องขับรถระวังหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วง หน้าฝน ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ แล้วก็โอกาสหน้าพบกันใหม่ จะเป็นที่ไหนนั้น รอติดตาม โอเค รถมากันแล้ว ได้เวลา กลับกรุงเทพกันสำหรับวันนี้ก็จบที่ของปัวบ่อเกลือเพียงแค่นี้นะคะสำหรับคลิปหน้าจะไปที่ไหนกันต่อนั้นก็ ฝากติดตามเนาะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
ยังมีที่แห่งหนึ่งที่มีฟ้าใสๆสิ่งต่างๆรอบตัวที่ดูไม่วุ่นวายมันเป็นโลกส่วนตัวที่ไม่เคยเปิดรับใคร อยากจะชวนให้เธอไปด้วยกัน